รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ชอบสายมูเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรานำในเรื่องของกิจกรรมเส้นทางสายมูที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโครงการนำมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเรื่องที่น่ายินดีกับการคิดค้นงานวิจัยด้านต่างๆ ซึ่งคนไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปลุกกระแสท่องเที่ยวสายศรัทธาเปิดตัวโครงการเสริมพลังบุญหนุนพลังใจ จัดกิจกรรม Amazing Multiverse เปิดจักรวาลสายบุญ รวบรวมสุดยอดพลังบุญ สินค้าท่องเที่ยวกลุ่มศรัทธาความเชื่อ และภูมิปัญญาของเมืองไทยไว้ในงานเดียว พบกับแลนด์มาร์คสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลาดสายมู พร้อมฟังเคล็ดลับเสริมสิริมงคลชีวิตให้ปังกับกูรูทอล์กอาจารย์หมอดูสุดฮอตแห่งปี ซินแสเป็นหนึ่งอาจารย์ต๊อกแต๊ก A4 อาจารย์ไว้หมอดูโอป้า พร้อมโซนสินค้าสายมูและร้านอาหารชื่อดังจาก 5 ภูมิภาค ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
สายมูนั้นอาจจะเข้ามาช่วยให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับเราเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนั้นความเชื่อต่างๆเนี่ยก็ผสมผสานนะครับก็มั่นใจนะครับว่าสายมูอาจจะทำให้การท่องเที่ยวเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับกิจกรรมหลักๆจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับการเปิด12เส้นทางท่องเที่ยวสายมูนะอันที่ 2 ก็เป็นตลาดสายมูรวบรวมโหราศาสตร์ต่างๆ เรื่องของอาหารแฮมเบอร์เกอร์โรงยันด้วย และกิจกรรมบนเวทีพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้น
เชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางร่วมกิจกรรม Amazing Muay Thai Experience โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ชูเอกลักษณ์มวยไทย สร้างสรรค์เส้นทางประสบการณ์ท่องเที่ยวมวยไทย เพื่อกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สัมผัสศิลปะการต่อสู้ประจำพื้นถิ่นใน 4 จังหวัด ได้แก่สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา อุตรดิตถ์และลพบุรี ซึ่งมีกิจกรรมหลากหลาย ทั้งการแข่งขันมวยไทย การสักยันต์ การจำหน่ายวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับการต่อสู้ต่างๆ การแสดงนาฏมวยไทย และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 20 สิงหาคมนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราก็อยากจะได้รับการตอบรับทั้งคนในพื้นที่และคนไทยนะครับ ในส่วนของชาวต่างชาติเนี่ยผมว่าถ้าเกิดกระแสของมวยไทยเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยชาวต่างชาติยังไงเขาก็อยากจะไปเรียนรู้ในเรื่องท่วงท่าของมวยของแต่ละภูมิภาคที่หล่อหลอมกันขึ้นมาให้เป็นมวยไทยระดับโลกได้ครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
AIA ประเทศไทยเดินหน้าส่งมอบสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนให้กับเยาวชนไทยผ่านโครงการ AIA Healthy Schools สุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพของนักเรียนอายุระหว่าง 5-16 ปี มีนักเรียนสมัครร่วมโครงการกว่า 260 โรงเรียนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ โดยโรงเรียนดรุณวิทยาเทศบาลเมืองน่าน รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา และโรงเรียนเทศบาล 1 กิติขจรจังหวัดตาก รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษา ซึ่งจะได้ร่วมเวทีการแข่งขันในระดับนานาชาติที่ประเทศมาเลเซีย เดือนกรกฎาคมนี้ เตรียมเปิดรับสมัครโครงการรุ่นที่ 2 ปลายเดือนสิงหาคม 2566
โครงการนี้นอกจากทำกับโรงเรียนแล้วก็ยังเชิญชวนผู้ปกครองและชุมชนมาเข้าร่วมด้วยเผยแพร่ความสำคัญของสุขภาพของคนเราเนี่ยมันมีความจำเป็นต่อชีวิตปัจจุบันและในอนาคตอย่างยิ่งยวดเป็นต้นแบบและขยายกิจกรรมให้กับโรงเรียนอื่นและชุมชนอื่นต่อไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ 5 หน่วยงานด้านสาธารณสุขและนวัตกรรม จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อวิจัยไม่สูญเปล่า พัฒนานวัตกรรมสุขภาพอย่างไรให้คุ้มค่า และร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือด้านการจัดลำดับความสำคัญ และการประเมินเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพในประเทศไทย โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ นักวิจัย และนักพัฒนานวัตกรรมจากภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงาน เชื่อมั่นว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยลดความเสี่ยงของการพัฒนานวัตกรรม ช่วยประหยัดงบประมาณภาครัฐ และเพิ่มการเข้าถึงอย่างเท่าเทียม
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการพยายามพัฒนาในเชิงระบบเกิดเครื่องมือและระบบในการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพนะคะก่อนที่จะมีการลงทุนจริงนะคะก็คือประเมินล่วงหน้าว่าคุ้มค่าหรือไม่หลังจากนั้นก็ลงทุนตามไป วิธีนี้ก็จะทำให้การลงทุนด้านวิจัยและนวัตกรรมด้านสุขภาพเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ส่งผลความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณแผ่นดิน เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ
เมื่อเร็วๆนี้เภสัชกรเอกสอนสหนัทนำทีมนักวิจัยประกาศความภูมิใจกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ภายใต้แบรนด์ NRD by Hachi คว้ารางวัลเหรียญเงินยอดเยี่ยมจากคณะกรรมการประกวดนวัตกรรมในงาน The International Exhibition of Inventions of Geneva งานระดับนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 48 โดยบริษัท Hachi Laboratory ประเทศไทยจำกัด จับมือหน่วยงานชั้นนำระดับประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้นอนไม่หลับเพื่อการพักผ่อนที่ดีขึ้น ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตอย่างมีประสิทธิภาพ
เราได้พัฒนานะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเมืองไทยเลยนะที่ไปชิงรางวัลนะครับได้รางวัลระดับโลกกลับมานะครับนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆครับการที่เราจะส่งไปประกวดงานระดับโลกแบบนี้ได้วช.ต้องอนุมัติแอปพูฟก่อนวัตถุประสงค์เราเนี่ยเราอยากผลิตสินค้าอาหารเสริมตัวหนึ่งขึ้นมาที่สามารถจัดการปัญหาการนอนหลับได้จริงๆหลับแบบมีคุณภาพนะครับอยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะฮะมั่นใจนะครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยเองผลตอบรับตอนนี้นะฮะดีมากๆครับ
บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ THG เข้าร่วมประชุมและจัดแสดงนวัตกรรมทางการแพทย์ในงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านการแพทย์และการสาธารณสุขปี 2566 เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าทางวิชาการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข อันจะก่อให้เกิดการสรรสร้างนวัตกรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดในการดูแลผู้ป่วยในอนาคต
วงการแพทย์นะครับ AI สามารถช่วยได้ทุกด้านเลย การให้บริการผู้ป่วยให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ วินิจฉัยโรคเบื้องต้น หรือจะเป็นเรื่องของการทำการตลาด AI ก็เข้ามาช่วยได้หมดเลยนะครับ ช่วยลดข้อผิดพลาดได้ด้วย
THG มีเป้าหมายสำคัญมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการการรักษาได้ทันท่วงที ในราคาที่เหมาะสมและเข้าถึงได้ ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088 190 8889
คุณผู้ชมคะ การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข นอกจากจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมดูแลตัวเองและบุคคลที่เรารักด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ